ไปเป็นหลังเท้าครับบางไปนิดนึงเต็มแก้มเลยครับ
เดินจี้เข้าไปครับตอนนี้ แม็กซิมก็ค่อยๆตอนเล็กตอนน้อยไปแล้วครับ
แม่แก
นี่จะมาจากไหนไม่รู้ครับมาทุกทิศทุกทางมาได้แข้งขวาครับ
แต่ว่าขวาของเพชรอดิศักดิ์นี่วาง
มาก็เหนื่อยเลยครับ เจอกับแม็กซิมบรานิส โอ้โห
โอ้ยยาวครับตบหลังเท้าไปกกหูอีกแล้วครับแม่ก็กระทีมเหมือนเดิมครับ อ้าวอ้าวอ้าวสวมมินดา
เชือก โอ้โหโดนเลยครับเต็มปากเต็มคำเข้าไปครับ โอ้ตัดล่างอ่าแม่แข้งขวาแบบนี้เลยครับมาเรื่อยๆครับ
แม่หัวแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อนะครับเอาครับ
เหนื่อยครับ โอ้ยเตะแรงเตะดีครับแข้งขวา
หัวกันไปแต่ละดอกครับเอา จาก
นี่ครับเข้ามาก็รวบแขนไว้เลยครับ ได้ครับ หมดยกสุดท้ายโอ้โห